ห่อสังฆทานยายปอ มีดีที่ชวนขนหัวลุก
สวัสดีครับ วันนี้ผมดีใจมากเลย ตื่นเต้นมากด้วย ที่บัญชีของผม Gemini สามารถใช้ เอ ไอ ตัวใหม่ในการสร้างวิดีโอ ที่เป็น Veo สาม ของ Gemini ที่เพิ่งออกใหม่ ผมก็เลยลองสร้างวิดีโอนะครับ ที่ใช้ เอ ไอ ตัวใหม่ Veo สาม วันหนึ่งจะสร้างได้ สาม คลิปนะครับ คลิปละ แปด วินาที ผมใช้คำสั่งแบบนี้ก็คือทำให้เหมือนภาพยนตร์จริง แนวสยองขวัญ มีผู้หญิง ผมยาว ใส่ชุดนะโบราณสีแดง มีสบายนะครับ มีการตกแต่งเครื่องประดับนะครับ ถือห่อสังฆทาน ที่มีการเขียนว่าเป็นห่อสังฆทานของยายปอนะครับ แล้วก็ให้มีการพูดแบบน้ำเสียงที่เป็นน้ำเสียงกลัวครับ ออกแนวกลัว ว่าห่อสังฆทานยายปอ มีดีที่ชวนขนหัวลุก ตอนถ่ายนะครับ ก็ให้ซูมนะครับ เข้าไปที่ตัวละครเป็นหลักนะ เพราะเราจะทำสินค้า ตอนนี้อาจจะนำเสนอสินค้าสังฆทานนะ ผมทำลองจำลองทำเป็นตัวอย่างให้ดู ก็สามารถเอาไปปรับกันได้นะ ความละเอียดของภาพก็เป็น แปด เค นะครับ ความละเอียดสูงมากนะครับ เหมือนการถ่ายทำจริงในสตูดิโอจริงๆเลย เราลองมาฟังคลิปกันอีกครั้งหนึ่ง
ห่อสังฆทานยายปอ มีดีที่ชวนขนหัวลุก
โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ สุดท้ายนี้ผมก็ขอฝากช่อง YouTube แล้วก็ช่อง TikTok ของผมไว้ด้วยนะครับ ก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อที่จะได้ไม่พลาดสาระดีๆ สิ่งที่น่าสนใจ เดี๋ยวผมจะอัปเดตไปเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณมากครับ